สวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีในช่วงของการไลฟ์สดนะฮะ ดร.ชาลอ นะครับ The Charter by Dr. ชาลอนะครับวันนี้กลับมาพบกับผมอีกเช่นเดิมนะฮะในช่วงของเวลาประมาณ ทุ่มกว่าๆวันนี้ มีเรื่องที่สำคัญนะฮะมาเล่าให้ฟังถ้าท่านใดไม่มา หรือไม่ได้มาฟังถือว่า <laughs> อาจจะพลาดโอกาสดีงามไปมันมีอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเรื่องของการขอให้ เหตุที่ทำให้หมายจับสิ้นผล <coughs> อันนี้เป็นข้อกฎหมายของข้าราชการตำรวจเลยนะฮะ กับนักกฎหมายทั้งหลายนะครับฟังด้วยเหตุที่ทำให้หมายจับสิ้นผลกรณีการขออายัดตัวผู้ต้องหา นะครับหากพนักงานสอบสวนยังดำเนินการสอบสวนไม่เสร็จสิ้น และการควบคุมตัวผู้ต้องหาจะเกินระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดไว้ พนักงานสอบสวนย่อม ต้องร้องขอฝากขังผู้ต้องหาต่อศาลตามกระบวนการที่กฎหมายกำหนดไว้ นะฮะ เพื่อให้ศาลใช้อำนาจและดุลพินิจตรวจสอบถึงความจำเป็นที่จะต้องขังผู้ต้องหาไว้ในระหว่างสอบสวนหากศาลเห็นว่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องขังผู้ต้องหานั้นไว้ ระหว่างสอบสวนศาลก็จะมีคำสั่งให้ปล่อย ตัวผู้ต้องหา ไปและพนักงานสอบสวนจะควบคุมผู้ต้องหาเพื่อการสอบสวนอีกไม่ได้เช่นเดียวกัน คือนัยยะตัวนี้ท่านผู้ฟังครับเป็นการแก้ วิอาญา ในมาตรา 86 นะครับ เอาสรุปสั้นๆง่ายๆนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้เรียนกฎหมายมาก็จะได้เข้าใจง่ายๆและคนที่เรียนกฎหมายแล้วก็มาทบทวนความรู้ ป.วิอาญามาตรา 68 เนี่ยฮะ กำหนดถึงการสิ้นผลของหมายจับนะครับมีไว้3กรณี ท่านใดที่เป็นนักกฎหมายไปดูตามด้วยนะฮะเพราะเป็นเรื่องของการแก้ไขกฎหมายใหม่ 1เหตุแห่งการสิ้นสุดของหมายจับนะฮะ1เมื่อมีการจับกุมตัวบุคคลตามหมายจับได้ โอเคนี่นะฮะ2เมื่อความผิดตามหมายจับนั้นขาดอายุความตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 95 นะ3เมื่อศาลที่ออกหมายจับได้เพิกถอนหมายจับซึ่งศาลมีอำนาจในการเพิกถอนหมายจับได้หลายกรณีเช่น จากเหตุที่ผู้เสียหายถอนคำร้องทุกข์ในคดีความผิดต่อส่วนตัว นะฮะ ทีนี้ กรณีหมายจับสิ้นผลจากการจับกุมตัวของผู้จับได้ นะฮะ บุคคลตามหมายจับนะถูกจับได้อันนี้ก็ไม่มีผลถือว่าจบสิ้นโดยผลเรื่องของการปฏิบัติ นะครับ เมื่อจับไปแล้ว จะนำ หมายจับฉบับเดิมเนี่ยมาจับบุคคลนั้นซ้ำอีกไม่ได้อันนี้เป็นหลักการทั่วไปแล้วนะฮะ เมื่อคุณจับมาแล้วหมายที่จับไปได้แล้วนั้น จะเอามาใช้ นำมาจับซ้ำอีกไม่ได้ นะฮะแต่ในทางปฏิบัติ คือตัวนี้เมนหลักเลยในของการสิ้นสุดหมายจับนะฮะ กรณีหมายจับสิ้นผลจากการที่จับกุมตัวผู้บุคคลตามหมายจับได้ โดยเมื่อสามารถจับกุมบุคคลนั้นตามหมายจับได้แล้วเนี่ยหมายจับย่อมสิ้นไปใน ทันทีโดยผลของกฎหมาย จะนำหมายจับฉบับเดิมเนี่ยมาจับบุคคลนั้นซ้ำอีกไม่ได้อันนี้คือ principle คือหลักการของการสิ้นสุดของหมายจับ แต่ในทางปฏิบัติท่านผู้ฟังครับนักกฎหมายครับพบว่าสวัสดีคุณสรายุทธแก้วปัญญาด้วยนะครับท่านผู้หมวด ในทางปฏิบัติพบว่าพนักงานสอบสวนที่ต้องการได้ตัวผู้ต้องหาซึ่ง ถูกคุมตัวอยู่ในคดีอื่น จะมีหนังสือขออายัดตัวผู้ต้องหาไปยังสถานีที่ คุมขังผู้ต้องหาไว้ในคดีอื่นนั้น ซึ่งในกรณีของการขออายัดตัวผู้ต้องหาในคดีอื่นโดยพนักงานสอบสวนนี้ นะครับสำนักงานแห่งชาติได้วางแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับการขออายัดตัวผู้ต้องหาไว้ในบันทึกสำนักงานแห่งชาติที่ 004.6/2610 ลงวันที่ 16 กันยายน ปี 2546 ว่าการขออายัดตัวผู้ต้องหาจะต้องมีหมายจับไปดำเนินการควบคู่ไปด้วย ในกรณีการขออายัดตัวผู้ต้องหาไม่ได้เนื่องจากไม่มีหมายจับและผู้ต้องหาถูกปล่อยตัวไปแล้วให้พนักงานสอบสวนออกหมายเรียกผู้ต้องหาเพื่อดำเนินการสอบสวนคดีแทน ประเด็นที่เกิดขึ้น ในการอายัดตัวผู้ต้องหาในคดีอื่นนั้น ศาลฎีกา นะครับได้วางแนวคำวินิจฉัยในคำพิพากษาฎีกาที่ 3744/2541 จำด้วยนะฮะนักกฎหมาย พนักงานสอบสวนข้าราชการตำรวจจำด้วยนะฮะเดี๋ยวจะถูก นะปล่อยไก่ไม่พอนะครับจะโดน157ตามมาด้วยนะครับ คำพิพากษาฎีกาที่ 3744/2541 นะครับศาลวางหลักไว้ว่าการที่พนักงานสอบสวนที่ทำเรื่องขออายัดตัวผู้ต้องหาได้แจ้งข้อกล่าวหาให้กับผู้ต้องหาแจ้งสิทธิ์ของผู้ถูกจับหรือผู้ต้องหารวมทั้งสอบ คำให้การผู้ต้องหาไว้แล้ว ไม่ใช่เป็นเพียงการขออายัดตัวผู้ต้องหาอย่างเดียวเท่านั้น แต่ต้องถือว่าพนักงานสอบสวนได้จับผู้ต้องหาแล้วหรือผู้ต้องหาถูกจับแล้วตั้งแต่ขณะนั้น ถึงแม้ผู้ต้องหาจะถูกควบคุมตัวในคดีอื่นและพนักงานสอบสวนในคดีนี้เพิ่งได้ตัวผู้ต้องหามาดำเนินคดีภายหลังก็ตาม เห็นไหมคือนัยยะคือศาลตีความว่า เมื่อ ผู้ต้องหา นะฮะถูกจับกุมแล้วพนักงานสอบสวนนี้มาอายัดตัว มีการแจ้งข้อกล่าวหาให้แก่ผู้ต้องหาในคดีอื่นคือในกรณีที่ ผู้ต้องหากระทำความผิดหลายที่ นะครับหลายท้องที่หลายฐานความผิดแต่เมื่อถูกจับกุมที่โรงพักใดโรงพักหนึ่งแล้วนะครับปรากฏว่าพนักงานสอบสวนโรงพักอื่นก็มาขออายัดตัวดังนั้นการอายัดตัวนะครับเมื่อกระบวนการนะครับตามแนวคำพิพากษา 3744/2541 ศาลได้วางแนวว่า เมื่อมีการอายัดตัวแล้วเนี่ยปรากฏพนักงานสอบสวนเนี่ยมาอายัดตัวมีการแจ้งข้อกล่าวหาแจ้งสิทธิ์ของผู้ถูกจับหรือผู้ต้องหารวมทั้งสอบคำให้การผู้ต้องหาไว้ด้วยแล้วนั้น ศาลมองว่าไม่ใช่เป็นเพียงการขออายัดตัวผู้ต้องหาอย่างเดียวเท่านั้นแต่ศาลตีความไปถึงว่าพนักงานสอบสวนได้จับผู้ต้องหาแล้ว โอเคไหมฮะได้จับผู้ต้องหาไว้แล้วหรือ ผู้ต้องหาถูกจับแล้ว ตั้งแต่ขณะที่พนักงานสอบสวนแจ้งสิทธิ์แจ้งข้อกล่าวหาในคดีที่จะไปอายัดตัว นะ ถึงแม้ว่าผู้ต้องหาจะถูกควบคุมตัวในคดีอื่นก็ตามและพนักงานสอบสวนในคดีนี้เพิ่งได้ตัวผู้ต้องหามาดำเนินคดีภายหลังก็ตาม ดังนั้น ตามแนวคำพิพากษานี้นะครับพนักงานสอบสวนที่ทำเรื่องขออายัดตัวผู้ต้องหาพร้อมกับหมายจับได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาให้ผู้ต้องหาแจ้งสิทธิ์ของผู้ต้องหารวมทั้งได้สอบ คำให้การของผู้ต้องหาแล้วย่อมถือได้ว่าได้มีการจับตัวผู้ต้องหาซึ่งเป็นบุคคลตามหมายจับแล้วไม่ใช่เพียงการอายัดตัวอย่างเดียวเท่านั้น และเมื่อสามารถจับกุมผู้บุคคลตามหมายจับได้แล้วหมายนั้น ก็ ย่อมสิ้นผลไปทันทีโดยไม่ต้องมีการเพิกถอนหมายจับอีกทีแต่ทั้งนี้การสิ้นไปของหมายจับต้องพิจารณาแยกตามแต่ละหมายจับเป็นรายคดีต่างกรรมต่างวาระไปด้วย หลังจากที่หมายจับเนี่ยครับมันสิ้นผลไปแล้วท่านผู้ฟังข้าราชการตำรวจครับ การควบคุมตัวผู้ถูกจับหรือผู้ต้องหา นะต่อไปนี่นะฮะประมวลกฎหมายอาญาประมวลกฎหมายวิอาญามาตรา 87 ก็วางหลัก เกณฑ์ในการคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของผู้ถูกจับหรือผู้ต้องหาไว้ว่า จะควบคุมเกินกว่าความจำเป็นแก่พฤติการของคดีไม่ได้ โดยจะควบคุมตัวผู้ต้องหาที่ถูกจับเกินกว่าระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดไว้ ไม่ได้ อ้าวแล้วทำไงล่ะ ปัญหาเมื่อควบคุมตัวไม่ได้นะครับขอมาศาลก็จะพิจารณาว่ามีเหตุแห่งความจำเป็นไหม ดังนั้นการอายัดตัวเป็นประเด็นข้อกฎหมายที่จะต้องมาพิจารณากันนะฮะสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะต้องไปทบทวนเพราะว่าหลักการที่ปฏิบัติมานั้นมันผิดต่อหลักกฎหมาย นะฮะดังนั้นหากพนักงานสอบสวนยังคงดำเนินการสอบสวนไม่เสร็จสิ้น และการควบคุมตัวผู้ต้องหาจะเกินกว่าระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดไว้ พนักงานสอบสวนย่อมต้องร้องขอฝากขังผู้ต้องหาต่อศาลตามกระบวนการที่กฎหมายกำหนดไว้เพื่อให้ศาลได้ใช้อำนาจและดุลพินิจตรวจสอบถึงความจำเป็นที่จะขังผู้ต้องหาไว้ในระหว่างสอบสวน และหากเห็นว่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้อง ขังผู้ต้องหานั้น ไว้ต่อระหว่างการสอบสวนศาลก็จะมีคำสั่งให้ปล่อยตัวผู้ต้องหาไปและพนักงานสอบสวนจะควบคุมผู้ต้องหาไว้เพื่อการสอบสวนอีกไม่ได้ นะ นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นดังนั้นทางแก้ของตำรวจวิธีรัฐก็ออกหมายเรียกอีก <laughs> เมื่อปล่อยตัวไปแล้วพนักงานสอบสวนออกหมายเรียกอีกนะหมายเรียกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเพราะครั้งที่สองมาเขาออกหมายจับซ้ำอีก ในเรื่องของ หมายจับเดิมที่มันสิ้นผลไปแล้วในคดีเดิมศาลบอกมันทำไม่ได้ อย่าทำเป็นศรีธนญชัย <laughs> เข้าใจไหมมันทำไม่ได้เพราะมันเหตุแห่งความสิ้นสุดของหมายจับและก็ฐานคดีนั้นน่ะ มันสิ้นสุดไปแล้ว นะพอมันสิ้นสุดปั๊บมาขอ ออกหมายเรียกอีกรอบสองรอบพอหมายเรียกไม่ออกขออนุญาตออกหมายจับต่อ ศาลไม่ให้นะ <laughs> จะทำเป็นศรีธนญชัย ศาลไม่ให้ นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับเป็นเรื่องของการที่จะตีกินทางข้อกฎหมายทางปฏิบัติที่ศาลมองว่ามันเป็นการปฏิบัติที่ ละเมิดต่อสิทธิเสรีภาพของผู้ต้องขังหรือผู้ต้องหา ดังนั้นนัยยะตรงนี้นะฮะเรื่องของการอายัดตัวต้องระวังมากนะครับเพราะว่ามันเป็นกฎหมายที่มีการ ปรับแก้ใหม่ นะครับและก็ทางปฏิบัตินั้น นะฮะ ซึ่งเหตุที่ทำให้หมายจับแรกมันสิ้นผลไปและ เมื่อขอให้ศาลนะฮะออกหมายขังฝากขังต่อเรียกภาษาฝากขังต่อศาลบอกมันหมดแล้ว พอหมดแล้วนะฮะ เหตุมาตรา68หมดไปแล้ว ผู้ต้องหาหรือผู้ต้องขังก็จะได้รับสิทธิในการคุ้มครองตามมาตรา87ซึ่งเป็นดุลพินิจของศาลแล้ว ว่าการขอฝากขังต่อเนี่ย มันเป็น เรื่องของเหตุจำเป็น เป็นเรื่องของ จำเป็นจะต้องขังเขาต่อหรือไม่ระหว่างสอบสวนหรือไม่ อันนี้เป็นดุลพินิจของศาลล้วนๆแล้ว ดังนั้นถือว่า พนักงานสอบสวนหรือสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้นหมดสิทธิ์ในการที่จะฝากขังและ จะดำเนินการออกหมายเรียกอีกครั้งหรือสองครั้งไม่มาตามเรียกออกหมายจับในฐานเดิมก็ไม่ได้ เข้าใจไหมเพราะ หลักจูบาดี้ นะการกระทำนะครับจะทำสองครั้งไม่ได้ ออกหมายจับไปแล้วจับเขาได้แล้ว นะเมื่อดำเนินการตามกระบวนการยุติธรรมทางอาญานะครับสอบสวนไม่แล้วเสร็จนะฮะศาลปล่อย พอศาลปล่อยนะครับ ก็เรียกเขามาสอบเขาไม่มานะฮะ ทำไง นะครับ ออกหมายเรียกอีกสองรอบออกหมายเรียกไม่มาขอจับอีกออกหมายจับอีกศาลไม่ให้นะฮะ เพราะศาลถือว่าเป็นเรื่องของการถ่วงดุลถ่วงเวลา เป็นการใช้สิทธิทางกฎหมายของเจ้าหน้าที่ที่เป็นการรอนสิทธิกระทบต่อสิทธิเสรีภาพของประชาชนซึ่งเป็นการคุ้มครองหลัก สิทธิมนุษยชนทางกระบวนการยุติธรรมทางอาญา ป้องกันเรื่องของเจ้าหน้าที่รัฐพนักงานสอบสวนหรือตำรวจสำนักงานชาตินั้นใช้เล่ห์เหลี่ยมทางกฎหมายเพื่อ นะฮะไปรังแก ประชาชน โอเคไหมฮะเข้าใจนะครับ ถ้าไม่เข้าใจไปรีรันฟังอีกครั้งก็ได้ บางทีผมบอกไอ้ด็อกเตอร์บรรยายหรืออธิบายกฎหมายใหม่มันงงๆยังไง ไปฟังอีกรอบไปไล่ย้อนอีกรอบหนึ่ง พนักงานสอบสวนด้วยนะ เดี๋ยวมีปัญหาขึ้นมาแล้วก็ปวดหัวกันอีกนะ <laughs> พนักงานสอบสวนไปรีรันฟังดูดีนะครับ ท่านทนายความด้วยนะไปรีรันฟังอีกทีผมอธิบายข้อกฎหมายตามมาตรา68บวกมาตรา87ไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะมี แนวคำวินิจฉัยของ ศาล คำพิพากษาฎีกาที่ 3744/2541 นะฮะเป็นแนวเพื่อให้ท่านนั้น ไปศึกษาตามอย่าเพิ่งเชื่อผมจนกว่าจะอ่าน นี่ผมวิเคราะห์มาแล้วผมคิดมาแล้ว นะฮะเชื่อมโยงและก็เลยมาเล่าเป็น กฎหมายท่านได้รับฟังเช่นเดียวกันโอเคครับวันนี้คุยสองเรื่อง เจ๋งๆเท่านั้นเลย <laughs> นะ The Charter by Dr. Chalaw นะครับเวทีกฎหมาย นะฮะนำเรื่องกฎหมายใหม่นะครับมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟัง ก็ พอสมควรแก่เวลานะครับวันนี้กระผม ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามนะครับกดไลค์คุณปริพลและก็ท่าน ผู้หมวดสรายุทธด้วยนะครับ ขอลาท่านผู้ฟังมาก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าวันพรุ่งนี้มีเรื่องของ วิอาญาที่แก้ไขใหม่ นะครับมาเล่าให้ฟัง เช่นเดียวกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ย้ำเตือนครับ ชาลอ ไอ้หนุ่มหน้ามน คนประโคนใจ หนักใจงามงามไพเราะ ฉันมองตัวชา ชาลอชา ดรชาลอชา ชาลอชา ดรชาลอชา เส้นทางชีวิต สังเวยลิขิตมา ต่อสู้กับโชคชะตา สมญานามตามลำลือ เรื่องราวดีๆ ให้น้องพี่ได้ปรึกษา ตำนานกฎหมายวิชา ใครอย่ามาเอาเปรียบเรา ชาลอชา ดรชาลอชา ชาลอชา ดรชาลอชา ไอ้หนุ่มหน้ามน คน อีสานใต้ ไม่เคยทอดทิ้งใคร จำชื่อผมไว้ดรชาลอ ชาลอชาลอดรชาลอชาลอดรชาลอชา ชาลอชา ดรชาลอชา ชาลอชา ดรชาลอชา